It's my brothers. Let's go! My stupid heart don't know. I tried to let you go. So many.
บ้านป่าเมืองเถื่อนของจริงเขมรรับไม่ได้ที่นักข่าวสาวชาวไทยโพสต์รูปภาพสนามมรดกเตโชที่ยังไม่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ ล่าสุดทางเพจเขมรได้ปลุกระดมคนชาวเขมรให้ไล่ล่าตามหาตัวนักข่าวท่านนี้ก็ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับตอนนี้เพจเขมรได้โพสต์ชักชวนชาวเขมรด้วยความโกรธแค้นนะ ว่านักข่าวสาวชาวไทยคนนี้หลังจากที่เดินทางเข้ามาทำข่าวเกี่ยวกับซีเกมภายในประเทศของพวกเขา เฮ้ยทำไมมันไม่ไปถ่ายรูปหมู่บ้านนักกีฬาสวยๆหรือว่าสนามสวยๆแต่กลับมาถ่ายรูปอะไรรอบๆสนามที่ยังไม่ได้เก็บงานอย่างเสร็จสิ้นแบบนี้มันเป็นการใส่ร้ายประเทศของกัมพูชาหรือเปล่าตอนนี้ชาวเขมรเดือดดาลโกรธกันมากเลยนะครับรับไม่ได้บอกว่าจะตามล่าตามตัวเอามากระทืบบ้างตามตัวให้มากราบขอโทษคนเขมรบ้างชักจะเป็นห่วงนักข่าวท่านนี้แล้วนะเพราะว่าทาง เฟซบุ๊ก ของเพจเนี้ยคือมีการลงรูปหน้าเต็มๆของนักข่าวท่านนี้โดยไม่มีการเบลอหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรทั้งนั้นตอนนี้ชาวเขมรตอนนี้เดือดปุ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 ดบอกพอเต็มที่เลยถ้าหากว่าเจอตัวที่ไหนนี่จะกระทืบให้ถึงตายถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่ให้กลับประเทศไทยเลยจะฝังไว้ที่ใต้สนามเตโช โอ้โหนี่มันความคิดของ คนบ้านป่าเมืองเถื่อนชัดๆเดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นของพวกเขมรกันดูนะครับว่าไอ้พวกที่มันเพิ่งออกมาจากป่าเนี่ยและเพิ่งใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเนี่ยมันมีความคิดเห็นกันยังไง เราลองมาฟังทัศนคติของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง นี่หรือคืออุปนิสัยของคนไทยประเทศที่ก้าวหน้าแต่แทบไร้สมองไร้ความคิดในเรื่องจริยธรรมบอกตามตรงนับวันฉันยิ่งเกลียดคนประเทศนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นถัดไป ประเทศไทยก้าวหน้ามากกว่ากัมพูชาแต่ผู้คนสูบกัญชาจำนวนมากเกินไปจึงเป็นลมบ้าหมู ความคิดเห็นถัดไป ทัศนคติของคุณไม่ชอบการพัฒนาประเทศของคุณก็เลยเป็นแบบนี้ชอบกล่าวหาประเทศอื่น ความคิดเห็นถัดไป ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นประเทศนี้เป็นมลพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นถัดไปพวกนักข่าวเสียมไร้จริยธรรมเป็นนักข่าวไม่รู้ว่าควรจะนำเสนออะไรแต่กลับโจมตีกัมพูชาเพียงเพราะอิจฉาที่กัมพูชาทำได้ดีกว่าในการจัดการแข่งขันซีเกม ความคิดเห็นถัดไป นักข่าวคนนี้มันอยู่ที่ไหนยังคงอยู่ในกัมพูชาหรือไม่ ความคิดเห็นถัดไป พวกเสียมคิดว่าประเทศตนเองก้าวหน้าแล้วแต่สมองของพวกนี้กลับไม่ก้าวหน้าเลย ความคิดเห็นถัดไป เขาไม่ยินดีกับความสำเร็จและความโด่งดังของเราเพราะกลัวโลกรู้ความเป็นจริง ความคิดเห็นถัดไป เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะนักกีฬากัมพูชาได้เหรียญทองซีเกมมากกว่านักกีฬาไทยพวกมันก็เลยอิจฉา ความคิดเห็นถัดไป นักข่าวเสียมปากเสียใส่ร้ายประเทศอื่น กัมพูชากำลังจะเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าประเทศไทย พวกมันอิจฉาที่ไม่มีนักลงทุนจีนเข้าไปลงทุนมากเหมือนกับประเทศของเรา ได้ยินคอมเมนต์นี้แล้วก็อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลยนะแล้วที่สุดภูมิใจนักหนาว่านักลงทุนจีนเข้ามาเยอะกว่าประเทศไทยเนี่ย ระวังให้ดีนะสักวันหนึ่งจะกลายเป็นมณฑล กัมพูเจียของประเทศจีนนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นต่อไปกันเถอะ ความคิดเห็นถัดไป ประเทศไทยอับอายที่ได้เหรียญรางวัลน้อยกว่าจึงทำข่าวใส่ร้ายกัมพูชาไอ้พวกขี้ขลาด ความคิดเห็นถัดไปอย่าอาคติต่อกันเลยพวกเสียม พวกนี้มันสูบแต่กัญชามันเลยเพ้อเจ้อ ความคิดเห็นถัดไป หลังจบซีเกมคราวนี้ใครจะไปอยู่ไปทำงานประเทศไหนก็ไปแต่งดส่งญาติไปทำงานที่ประเทศไทยอุ้ยสาธุนะครับความคิดเห็นนี้ ไม่ใช่แค่ชาวกัมพูชาท่านนี้อยากให้มันเป็นจริงนะครับชาวไทย อย่างพวกเราๆเนี่ย ก็อยากให้มันเป็นจริงเป็นไปได้อย่าเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยอีกเลยครับผมเชื่อว่าคนไทยและหลายคนตอนนี้รังเกียจพวกคุณมากเหลือแสนนะครับเป็นไปได้ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอย่าลักลอบเข้ามานะเป็นข่าวว่าจับได้แทบจะทุกวันเลยนะครับไอ้พวกเขมรเนี่ย ความคิดเห็นถัดไป เลิกไปไทยเลิกใช้ของไทยพวกมันดูถูกพวกเรา ความคิดเห็นถัดไป จับพวกมันให้ได้ทุกตัวแล้วส่งกลับประเทศไปซะ ความคิดเห็นถัดไปนักข่าวคนนี้อยู่ไหนถ้าเจอตัวจะไปจับมันมาขอโทษกัมพูชา มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องให้มันขอโทษหรอกแต่ฝังมันไปเลยดีกว่า โอ้โห อันนี้ออกแนวป่าเถื่อนนะ จะจับคนของประเทศเราเนี่ยฝังดินแล้วนะครับ ความคิดเห็นถัดไป เป็นความคิดเห็นของคนไทยออกมาเตือนนะว่า เอ้ย พวกคุณจะมาทำความรุนแรงมาทำร้าย นักข่าวของประเทศอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าทำแล้วเนี่ยมันไม่จบง่ายๆแน่นอน ก็มีชาวเขมรก็ออกมาเตือนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณว่า พวกเราเป็นเจ้าของประเทศอย่าไปทำอะไรโง่ๆอย่าทำร้ายคนอื่น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมฟังภาษาไทยออกเขาไม่ได้กล่าวโจมตีประเทศเรา เขาแค่พูดว่าคนกัมพูชากระตือรือร้นที่จะขายของ แต่สุดท้ายไม่ว่าจะมีคนไทยคนเขมร ออกมาเตือนกันเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายคอมเมนต์ก็ยังคงไปในทางเดิมนะครับ ทางที่เขมร เดือดเหมือนเดิม อยากจะมาลากคอลากตัวนักข่าวคนนี้ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นถัดไปอีกดีกว่า ความคิดเห็นถัดไป อย่าใช้ความรุนแรงกับมัน จับตัวมันส่งให้ตำรวจเพื่อส่งกลับประเทศไทยก็พอ ความคิดเห็นถัดไป ควรจะขับไล่นักข่าวคนนี้ออกจากกัมพูชา มันตั้งใจมาทำลายประเทศของเรา ความคิดเห็นถัดไป ไทยเป็นผู้รุกรานมาตั้งแต่ในอดีตโจรสยาม ตอนนี้พวกมันก็ทำเหมือนกับบรรพบุรุษของมัน โอ้อันนี้ผมขอเถียงขาดใจเลยนะครับ ว่าตอนนี้คนไทยทำเหมือนบรรพบุรุษ ถ้าคนไทยสามารถทำเหมือนบรรพบุรุษของเราได้เนี่ย เหมือนสมัยพระนเรศวรเอาเลือดหัวมาล้างตีนได้เนี่ย โอ้โห จะโคตรมันเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามากล่าวหาเรานะ ว่าเราทำเหมือนบรรพบุรุษ เราทำให้ตอนเนี้ยกับกัมพูชาเนี่ย เรียกว่าใจดีมากๆเลยนะ อย่ามากล่าวหาเรา ถ้าอยากให้เราทำเหมือนบรรพบุรุษเนี่ย โอ้โห ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยพร้อมจะทำกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ความคิดเห็นถัดไป ชาวกัมพูชาไปประเทศไทยเพื่อทำวิดีโอบล็อก พูดถึงประเทศไทยและช่วยโปรโมทประเทศไทยเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าพวกเสียมจะไม่เคยเห็นความดีของพวกเขาเลย เอ้ยคลิปที่นักท่องเที่ยวกัมพูชาเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ แล้วก็ไปถ่ายตามวัดอรุณ แล้วก็ไปโมเมว่าเนี่ยคือวัฒนธรรมของเรา ไอ้คอมเมนต์เนี้ยมันคงจะหมายถึงคนนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าการเข้ามาทำแบบเนี้ยเป็นการโปรโมทประเทศไทยก็อย่ามาทำเถอะครับ มันเป็นการเข้ามาเพื่อมา ขโมยวัฒนธรรมของประเทศไทยแบบหน้าด้านๆมากกว่า คนไทยไม่ถวาย รองเท้าให้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ เออ ความคิดเห็นถัดไป นักข่าวคนนี้ก็แค่ผู้หญิงขายบริการคนหนึ่งจากพัทยา อุ้ย อันนี้กล่าวหากันค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เหมือนกับเด็กน้อยที่เถียงสู้คนอื่นไม่ได้แล้วก็บอกว่า แม่มึงขายตัวอะไรประมาณนี้ ผมว่าเนี่ยเป็นทัศนคติที่เยอะเกินไปของชาวกัมพูชานะ ความคิดเห็นถัดไปเลิกเรียกพวกมันว่าไทยได้แล้ว เรียกว่าเสียมก็พอ มาอีกแล้วนะครับ ความคิดเห็นประเภทนี้ แม่นึกว่าจะไม่ได้ยินซะแล้วนะครับ ที่พวกเขมรคิดว่าการเรียกคนไทยว่าเสียมเนี่ย แล้วคนไทยมันจะเจ็บปวด เอาเถอะไม่เรียกไทยก็ได้ครับ เรียกว่าเสียมยิ่งดีใหญ่ ผมมั่นใจเลย เรียกว่าเสียมเนี่ย คนไทยโคตรจะภูมิใจในความยิ่งใหญ่ ยังไงก็เรียกมาได้เลยนะครับ ความคิดเห็นถัดไป นักข่าวคนนี้ไปเที่ยวบ้านเขา แต่ไม่ยอมถ่ายรูปหน้าบ้าน ไปถ่ายทางเข้าห้องน้ำทำไม อ๋อ มันคงจะหมายถึงว่าทำไมไม่ถ่ายรูปสนามสวยๆใช่ไหม แต่ไปถ่ายทางเข้าห้องน้ำที่มันแย่ๆ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนไทยนะครับ เข้ามาถามว่า คนเขมรมันโกรธอะไรวะ โกรธที่เขานำเสนอความจริงเหรอ ตลกจังเลย ความคิดเห็นของคนไทยท่านสุดท้ายนะครับ พวกเขมรมันรับความจริงไม่ได้ พวกขอทาน นี่เป็นแค่ความคิดเห็นเล็กน้อยของชาวเขมรนะครับ โดยปกติแล้วไม่ว่าเราจะเอาความคิดเห็นของชาติไหนๆมาเล่าให้ฟังเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปเหมารวมว่านั่นคือทัศนคติของคนในประเทศนั้นทั้งหมดได้ แต่มั่นใจเหลือแสนเลยครับว่าความคิดเห็นที่ผมเอามาเรียกได้ว่าจะเป็นทัศนคติของคนส่วนใหญ่ในประเทศนั้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงแค่นี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าละกันนะครับ ช่วงนี้มีข่าวของเขมรมาให้นำเสนอเยอะแยะเหลือเกิน มีแต่เรื่องฮาๆให้เราได้มารับฟังรับชมกัน ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย เพราะว่าคนดูน้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีคนดูบ้างนะครับ ให้ได้มีแรงผลักดันในทำคลิปกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ละกัน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
It's my brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.